สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม 2563 ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมของมูลนิธิสันติการุณธรรมนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะครับ ครั้งที่แล้วปีนนั่งร้านขึ้นไปข้างบนนะครับ น้องเขาคงจะเห็นด้วยปีนด้วยความทุลักทุเลมั้งครับ เขาก็เลยทำบันไดทางขึ้นไว้ให้ นี่ โอ้ น่ารักทีเดียว เดี๋ยวเราขึ้นบันไดนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้พื้นชั้นหนึ่งนะครับ พื้นชั้นหนึ่ง เราจะขึ้นไปดูงานข้างบนกันครับ เอาละ เริ่มสูงแล้ว ขึ้นมาชั้นสองแล้วท่านผู้ชม มีความตื่นเต้นระทึก เหยียบได้ทุกแผ่นเนาะนั่งร้านเนี่ย แผ่นแบบ ตัวโครงสร้างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กกล่องขนาด 4 นิ้ว ความยาวท่อนหนึ่งก็ 6 เมตร โอ้เอาขึ้นมาได้นี่ก็หนักน่าดูเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานในระดับของชั้นสูง ชั้น 2 ครับ ชั้น 2บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงนั้นเป็นโรงชุบเหล็กนะครับ โรงทาสีเหล็ก เดี๋ยวเราค่อยลงไปดูกัน เดินไปทางไหนกันดีครับ เอาทางนี้ดีกว่า เดินไปตามแผ่นแบบท้องคาน ว้าถึงตรงนี้เลี้ยวหน่อยนะครับ คนงานกำลังขึงเอ็นนะครับ ฝนมาอีกแล้วครับ มืดเลย ไม่ทราบว่าในเมืองจันทบุรีตอนนี้ฝนตกอยู่หรือเปล่า จับกล้องมั่นๆ อันไหนเหยียบได้บ้างเนี่ย เหยียบอันใหญ่ๆไว้ก่อน ฟับ โซนนี้จะเป็นโซนฝั่ง ด้านซ้ายของอาคารนะครับ ช่องด้านล่างตรงนี้เป็นปล่องลิฟต์นะครับ เราจะติดตั้งลิฟต์ตรงช่องนี้ ลิฟต์ขึ้นมาชั้น2เนี่ยแหละครับ นี่คนงานกำลังตัดไม้อัดเพื่อให้มันเป็นรูปโค้งเข้ากับเสาได้นะครับ โค้งอีกนิด เอามาวาง พอดีไหม ต่ออีกหน่อย ว้าเป๊ะเลย แม่นมาก ไปทางด้านนู้นกันต่อครับ ครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องโครงสร้างของเสาเหลี่ยม ก็ดูเทคนิคการผูกเหล็ก ก็จะผูกลักษณะเนี้ยครับ ก็จะเป็นเหล็กปลอกสี่เหลี่ยมเนี่ย ยึดโดยรอบ เสร็จแล้วไอ้สี่เส้นที่อยู่ตรงกลางนะครับเนี่ย 1 2 2อยู่นี่ 3 แล้วก็4 4เส้นนี้ก็จะมีปลอกสี่เหลี่ยม ผูกลักษณะไขว้กันแบบนี้อีกทีหนึ่ง อ้าวไปต่อครับ การส่งของนะครับ เราใช้รอกมือนี่แหละครับ ใช้เชือกสาวขึ้นมาจากชั้นล่างนะครับ มีคนส่งอยู่ข้างล่าง สาวขึ้นมา ได้แล้ว อันนี้คือทางด้านหลังของอาคารนะครับ ก็จะมีบันไดทางขึ้นและลงนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิง ด้านหลังของอาคารปฏิบัติธรรมนะครับ จะติดคลองน้ำใส หลายเสียงบอกว่าน้ำไม่ใสแล้วครับ คลองน้ำขุ่น อาคารปฏิบัติธรรมแห่งนี้นอกจากมาทางบกได้แล้วยังมาทางเรือได้อีกนะครับ มีเรือก็พายมาตามเส้นทางนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำท่าเรือรองรับไว้ด้านหลัง <laughs> ไปกันต่อครับ เฮ้ยเขามีเก้าอี้ให้ด้วย อ๋อเก้าอี้ที่พักริมทางนะครับ มานั่งได้นะ ขนาดของเสากลมจะมีอยู่2ขนาดนะครับ อันกลมๆใหญ่ๆที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น ในส่วนของอาคารหลัก ก็จะเป็นเสาขนาดใหญ่ ส่วนอันนี้เสากลมขนาดเล็ก ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงครับ เป็นเสาที่รับ ชายคา รับชายคาที่ยื่นออกมาจากตัวอาคารเป็นเสาระเบียง อ้าวไปต่อ โอเคเราก็เดินมาครบหนึ่งรอบอาคารแล้วนะครับ ยินไอ้โครงเหล็ก4นิ้วอันนี้ไว้ทำอะไรนะ
เอ้ยตัวไหนครับ
ตัวเนี้ย4นิ้วโครง 4นิ้วที่
ไอ้ 4x4 ใช่ไหมครับ
4x4 เนี่ยที่ดึงเอาไว้เนี่ย
เพื่อจะมารับนี่แหละครับพี่เป็นรับ support ท้องคาน
อ๋อ support ท้องคาน
ครับ ใช่ครับ
ระดับขึ้นมาจากตรงไหนอ่ะ
ขึ้นมาจาก00นะครับ ตรงนะ อยู่ข้างล่างตรงที่พี่เต้ยเดินขึ้นจะเห็นเป็นสีแดงอยู่นั่น
อ่า
คือขึ้นมาผมจะวัดขึ้นมาก่อน00วัดขึ้นมา6เมตร55แล้วก็มาลบตัวเลข ที่แต่ละคานเขาให้มา
อ๋อวัดขึ้นมาสูงสุดก่อน
ใช่ครับที่ผมถ่ายไว้เนี่ยคือเป็นผ้าเทปพันไว้ตรงเหล็กนะครับเห็นไหมเขากำลังดึงมาแล้วก็ทีนี้เอาตัวเลขสมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ย
อ่า
มันอยู่ที่5เมตร95เอา5เมตร95ลบ6เมตร55มันจะออกมาเป็นระดับเราวัดลงจากเส้น
อ๋อวัดลงจากเส้นสูงสุดอันนี้คือเขาดึงระดับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อจะดึงระดับตัว support ท้องคาน
อ๋อ
ครับ เพื่อที่เราทำงานง่ายเราไม่ต้องไปวัดทุกต้นเพื่อที่จะลงไปข้างล่างใช่ไหมครับพี่เต้
ใช่
มันยุ่งยากทีนี้เราเอากล้องมายิงใส่ทุกเสาทุกต้นเราก็ดึงเอ็น ครับ
อ๋อทำเอากล้องขึ้นมาแล้วก็ตั้งระดับขึ้นมาที่หัวเสาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ระดับจะยิงอยู่ที่6เมตร55จาก00
ครับ
ครับ แล้วก็ระดับที่ว่าเขาให้ว่าคานตัวนี้มันเท่าไหร่เรามาลบ6เมตร55มันจะออกมาเป็นระดับท้องคาน
อืม คือวางโครง4 นิ้วเสร็จเราถึงจะมาวางไอ้ตัวเหล็กกล่อง
ใช่ครับ2 คูณ 2เพื่อที่จะวางแบบตัวนี้เป็นแบบท้องคาน 25
2 คูณ 2 อ่า อันนี้แบบท้องคาน
ใช่ครับ แบบท้องคาน
25 เซน
ใช่ครับ ยาวเมตรยี่ครับ
ยาวเมตรยี่
แล้วก็ทีเนี้ย ถ้าเราไม่เข้าตัดไม้อาจเข้าตามหัวเสาแบบนี้ด้วย ถ้าเราไม่เข้าคือมันมาชิดเลยไหมสี่เหลี่ยม มันยังมีจุดช่องว่างตรงเนี้ย
อ่าครับ อ่า
เวลาเราเทปูนไปแล้วเอาอะไรมาอุดไว้เนี่ย คือไว้แกะออกมามันไม่สวย ถ้าเราเข้าแบบนี้มันจะแกะออกมาจะเนียนสวย จะเข้าตามมุมเสาครับ
อืม ในภายหลังคือมันแกะแบบแล้วมันไม่ต้องมาแต่งเยอะ
ใช่ครับใช่ ไม่ต้องมาแต่งเยอะ แล้วปูนที่เรามามันก็ไม่หกเยอะด้วย
อ่า
ครับ
อ๋อ
จะเข้าทุกต้นเลยที่เป็นแบบนี้นะครับ เสากลม
ครับ
เนี่ยชนจะเข้าไปตามมุมแบบนี้หมดเลย
เสากลมใหญ่ก็ต้องเข้าเหมือนกัน
ใช่ครับ เสากลมใหญ่ก็ต้องเข้าเหมือนกัน
แล้วไอ้เหล็กกล่อง2 คูณ 2ที่เราวางเป็นแนวแนวแนวอย่างนี้ไปเนี่ยมันมีระยะการวางไหม
มีครับ ตัวเนี้ยจะแอดอยู่ที่60ถึง50 เซนครับ
อ่า
จะช่องว่างเนี่ย
ช่องว่างระหว่างเส้นของมันเนี่ยนะ
ใช่ครับ คาน B6 ถึง B10 เนี่ยจะแอดอยู่50ถึง60
อ่า
ครับ ส่วนถึง B11 ถึง B20 เนี่ยจะแอดทีหน่อยประมาณ30ถึง40 เซนเพราะมันเป็นคานใหญ่รับน้ำหนักเยอะ
อ๋อ ครับ
ครับ แล้วก็อาจจะเหล็กแผ่นนึงอย่างเงี้ย เราอาจจะเสริมมานี่อีกเป็น5ตัวครับเหล็กกล่อง เพื่อที่จะรับน้ำหนักเพราะมันเป็นคานใหญ่มันกว้าง40สูง80นะครับ
อ๋อ กว้าง40สูง80
ใช่ครับ
อันนี้กว้างแค่25
กว้าง25สูง 50 มันรับน้ำหนักได้
โอ้ก็เกือบ ใหญ่กว่านี้เกือบอีกเท่าตัว
ครับ ข้าง <laughs> ใน ตรงเสาเอกเสาโทนะครับข้างใน
อ๋อ
วิ่งยาว
จุดรับน้ำหนัก
ครับผม
หลักของตัวอาคาร
ใช่ครับ จะเป็นคานใหญ่ตรงนั้นจะเป็นเหล็ก25ล้วนๆเลย แล้วก็เป็นปอกเนี่ย คาน B20 เนี่ย คือจะใส่2ปอกเป็นเหล็ก12
เหล็ก
คู่กัน
เหล็ก12ข้ออ้อย12มิลน่ะเหรอ
ใช่ครับ เป็นปอก แล้วก็ S 15 เซน
อ๋อ
ครับ ถี่ยิบเลยครับ <laughs>
วางถี่มากเลย ถ้าอย่างช่วงตรงนั้นนะตรงนั้นจะวางห่างใช่ไหมแอป 60พอไปช่วงใกล้ใกล้ใกล้หัวคานนี่จะวางถี่หน่อย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ เพราะเรามันตัดจอยตรงนั้นนะครับพี่แดง ตัดจอยใส่ไม้อัดตรงหัวเสา
อ๋อ ครับ ประมาณ2-3 วันเราก็จะ
ครับ
วางคาปูท้องคานได้หมดเลย
ปูท้องปูอะไรเนี่ยครับปู จะได้มองดูงานว่ามันงานไปได้เยอะ
เออ
ตอนนี้มันยัง
พอเมื่อกี้ลองเอาโดรนถ่ายดูอ่ะพอมองจากมุมสูงมาไอ้ตรงไหนที่มันปูท้องแล้วอ่ะมันจะเห็นเป็นเส้น
ครับ อ่า อ่าใช่ครับ
เส้นแบ่งแบบเออมองแล้วค่อนข้างจะชัดเจนมาก
ครับเพราะตอนนี้พอถ้างานเราปูท้องเสร็จประมาณ2-3 วันก็อยู่ดูงานรู้แล้วว่าเป็นคานไปตัวไหนตัวไหนครับ
อ่า ตอนนี้มองยังไม่รู้ว่ามองสูงๆแล้วมันลายตางงไปหมดเลย
ตอนนี้กำลังจัดแนว support อยู่ เพื่อที่ให้เหล็กมันตรงกัน ไล่มาจากนู่นเลยครับไล่จากริมคลองมาเลยไอ้คลองน้ำด้านนู้นนะครับ
หรือว่าไล่จากริมนู้นมา อืม
ไล่มา เราเอาจุดยากไว้ก่อน พอมาทีหลังมันยังง่าย เวลาส่งของอย่างเงี้ยขึ้นมาง่าย
อ๋อ ท้องคานเท่ากันหมดไหม
ท้องคานไม่เท่ากันหมดนะครับ
ขึ้นอยู่กับขนาดคาน
ใช่ครับ แต่ตัวรอบนอกเนี่ย รอบนอกมันจะบวกอยู่ที่5 เมตร 95หมดเลย รอบนอก ตรงนี้ครับที่พีเตอร์ยืนอยู่
ที่อ๋อที่รอบนอกที่เป็นช่วงระเบียงเนี่ยนะ
รอบนอก ใช่ครับจะบวก 5 เมตร 95
5 เมตร 95
ครับ
ลบ
ลบ6 เมตร 55มันจะรู้เลย ว่าเราจะวัดมาเท่าไหร่
อ่า
เป็นท้องคาน ช่างบอยผม6 เมตร 55มาลบ5 เมตร 95มันจะออกวัดลงเป็นท้องคาน60 เซน จากเส้นที่ผมตีไว้เนี่ย
นะ
60 เซน
60 เซน
ใช่ครับนี่ระดับท้องคานแต่ทีนี้เราวัดจากท้องคานมาปุ๊บ
อ่า คานสูงขึ้นมา 60 เซน
แล้วก็หลังคานจะอยู่นี่50 เซน
50 เซนหลังคานโอเค
ครับ
ระดับนี้ใช้โดยรอบเลยใช่ไหม
ใช่ครับระดับรอบนอกตัวเนี้ย ระเบียงรอบนอกคือเราใช้5
อ๋อ
เมตร 95หมดเลยระดับ
แล้วถ้าเราถ่ายระดับมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเวลาเราจะเทเราเช็คยังไงอีกทีหนึ่งอะ
เอ๊ะตัวไหนครับเวลาจะเท
เออเวลาจะหมายถึงว่าพอทำคานเสร็จแล้วเราต้องเช็คระดับอีกทีหนึ่งไหม
เวลาเราใส่เหล็กคานมันใส่ได้เหรอ คานอ่ะคานมัน
เขาเรียกว่าเช็ค
ก็
ติดกันนะ
มีต้องเช็คครับก็เอาจากเส้นเดิมเลย
อ่า
ครับ วัดลงเป็น10 เซนสมมุติว่าคาน50ใช่ไหมครับ
อ่า
เราก็เช็คจากนี่ลงมา10 เซนหรือวัดนี่ขึ้นมาก็ได้
อ
สองแบืบ
ม
ครับเวลาเช็ค
เชื่อมต่อกันกับคานตัวนั้นแหละ อันนั้น95ใช่ คานมันวิ่งมันมีแค่สองคานนี่แหละ ที่วิ่งมาจากจำกัน
ลงกันดีกว่าครับเดี๋ยวจะพาไปดู ที่เขา ทาสีกันสนิมแบบชุบ เป็นยังไงไปดูกัน ลงก่อนลงก่อน ลงชุบอยู่ตรงนู้นนะครับไปดูลงชุบ เรามาถึงโรงชุบแล้วมาดูวิธีการชุบเหล็ก ชุบสีกันสนิมนะครับ รางชุบสีนี่เป็นเหล็กไอบีม ชุบลงไปพลิกพลิกแล้วก็ยกขึ้นมา ฝั่งนี้จะวางไว้สูงนะครับวางไว้สูงเพื่อให้ น้ำสี มันไหลลงไปทางด้านปลาย ด้านนู้นจะต่ำกว่านะครับ แล้วก็ทำการปาด สีที่ย้อยอยู่ใต้ท้องเหล็ก หลังจากปาดแล้วก็ยกขึ้นไปพาดตากผึ่งเอาไว้ ด้านข้างก่อน พอตรงนี้สีเริ่มแห้ง ก็จะยกออกมาตากไว้ด้านนอกตรงนี้นะครับ คนสี ใช้เป็นเหล็ก I-beam นะครับเนี่ย แล้วจะเอายาวเท่าไหร่ก็ กั้นแบบ จุ่มแล้วก็พลิก ยกอย่างนี้ก็เพื่อให้น้ำสีมันไหลออก น้ำสีที่อยู่ด้านในนะครับ วิธีการชุบแบบนี้เราก็จะได้ สี กันสนิมทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในด้วยถ้าเราทาจะได้เฉพาะด้านนอกอย่างเดียว ฝั่งนี้ก็เอา กระบะสีถังสีมาผ่า รองน้ำสีที่หยดออกมา นี้ใช้ทินเนอร์เป็นตัวทำละลายนะครับ ถ้าใช้ทินเนอร์สีจะแห้งเร็วกว่าน้ำมันสน